ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ชิตวาค้าไม้นะครับวันนี้พามาหน้างานนะครับที่ตลาดไทยบ้านคุณประเสริฐเช่นเดิมนะครับแล้ววันนี้จะพามาดูว่างานเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับก็มาดูได้เลยครับผมทางนี้ชั้น2นะครับเป็น พื้นไม้สักนะครับตัวหน้า6นิ้วนะครับยาว1 เมตรนะครับน้องเมย์ดูได้เลยครับ ให้ดูว่าหลังจากที่เสร็จแล้วนะครับจะเป็นยังไงนะครับก็ตรงนี้หลังจากที่เราลงมือขัดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีขั้นตอนการลงสีด้วยสีโพลียูรีเทนนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับงานพื้นไม้สักบันไดไม้สักนะครับสวยๆแบบนี้นะครับราคาส่งพร้อมรับติดตั้งจากโรงงานชิตวาค้าไม้โดยตรงนะครับเรารับประกันผลงานทั้งตัวไม้และก็การติดตั้งนะครับจากทีมงานไม้มืออาชีพ 100% นะครับผมก็โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0984414224 นะครับหรือว่าทางไลน์ครับ @stwwood นะครับผมก็ยินดีบริการนะครับโดยผมนะครับคุณยุทธนะครับผมยินดีบริการ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดนะครับก็โทรมาได้เลยครับราคาส่งและรับติดตั้งครบวงจรจากโรงงานโดยตรงที่ชิตวาค้าไม้ครับขอบคุณครับ